สวัสดีครับหมอเก่ง Channel เช้าวันนี้หมอเก่งพามาติดตามเนื้อที่2ไร่นะสวนเทวดานะฮะหมอเก่งไม่มีการวางระบบน้ำนะฮะ มาดูซิว่าอายุ5เดือนครึ่งแล้ว พืชต้นไม้ที่หมอเก่งปลูกไว้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตอนแรกที่หมอเก่งมาดูก็คือไผ่กิมซุงนะฮะหลังจาก ไม่มีฝนตกเป็นระยะเวลา1เดือนเต็มพอดีนะฮะ นี่ครับไอ้ย่ามีหน่อด้วยนะฮะมีหน่อนะฮะ2หน่อเลยนะครับ2หน่อเลยนะเนี่ย นี่ฮะ2หน่อเดี๋ยวหมอเก่งให้มันกลายเป็นต้น ลำต้นนะครับนี่ฮะ ดินรู้สึกว่าข้างในจะชุ่มมากเลยนะฮะชุ่มเลยฮะถึงแม้จะไม่มีฝนครับนี่ฮะ ดินข้างใต้ดินน่าจะมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับหน่อก็เลยเกิดการแทงขึ้นมานะฮะต้นนี้หมอเก่งปลูกในระบบออร์แกนิกนะฮะใส่ปุ๋ยขี้วัว1กระสอบนะครับรอบๆโคนต้นครับนี่ฮะ แทงหน่อมาได้2หน่อรู้สึกว่าดินมันชุ่มจริงๆนะครับนี่ฮะ ถึงแม้ไม่ได้รดน้ำไม่มีฝนตกมาเป็นระยะเวลา1เดือนนะฮะนี่ฮะ ก็เลยเกิดการแทงหน่อนะฮะแทงหน่อขึ้นมานะครับ สวยงามเลยนะครับอายุ5เดือนครึ่งครับต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะหมอเก่งทำการใส่ ปุ๋ยขี้วัวไปนะฮะกบโคนไปเรียบร้อยก็มีการแทงหน่อแทงลำต้นออกมานะครับเพื่อที่จะเป็นแขนงต่อไปนะการเติบโตของไผ่กิมซุงหมอเก่งก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าพอใจมากเลยนะไผ่กิมซุงอายุ5เดือนครึ่งนะหลังจากขาดน้ำฝนไม่มีฝนตกมาเป็นระยะเวลา1เดือนนะฮะแปลงนี้เนื้อที่2ไร่หมอเก่งปลูกไผ่กิมซุงจำนวน50ต้นนะครับต้นยางนาต้นพยุงต้นแดงรวมประมาณ300ต้นแล้วก็ต้นน้อยหนาประมาณ60ต้นนะครับ อันนี้ก็คือต้น ไผ่กิมซุงนะฮะอันนี้ก็แตกหน่อมาแล้วนะฮะสวนนี้เป็นสวนเทวดานะหมอเก่งไม่มีระบบน้ำฮะให้เทวดาดูแลนะฮะ มีทั้งต้นสวยแล้วก็ต้นไม่สวยนะครับกอนี้ก็น่าจะติดแล้วครับนี่ฮะ แตกแทงหน่อมาใหม่แล้วครับกิ่งนี้ได้2แขนงแล้วครับนี่ฮะลักษณะของไผ่กิมซุงนะฮะ ตามหมอเก่งมาเลยนะครับมีทั้งต้นสวยแล้วก็ต้นไม่สวยครับต้นนี้ก็ รู้สึกว่ามันยังไม่มีการแตก แขนงหรือว่าแทงหน่ออะไรเลยนะฮะต้นนี้ครับนี่ครับ ยังไม่มีการแทงหน่อแทงอะไรแล้วครับต้นก็ยังเหลืองซีดเซียวครับ รอติดตามดูนะครับว่าไม่มีฝนแล้วจะรอดไหมครับต้นนี้ครับ มาดูต้นต่อไปเลยนะฮะ ต้นข้างหน้าน่าจะรอดนะหมอเก่งมากครับ เพราะว่ามีการแตกแขนงแตกกิ่งมาเรียบร้อยแล้วครับกิ่งนี้ฮะ นี่ฮะ กิ่งใหม่นะครับลำต้นใหม่ครับน่าจะมีระบบรากที่ สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะฮะต้นนี้ครับต้นนี้ก็เริ่มที่ใบที่จะเขียวขจีเลยครับเพราะว่าหมอเก่งใส่ปุ๋ยขี้วัวนะฮะนี่ฮะใส่ปุ๋ยขี้วัวไปจำนวน1กระสอบนะครับแล้วก็กบโคลนไปนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผลปรากฏว่านี่ฮะต้นครับลำต้น นี่ฮะเติบโตสวยงามมากเลยนะไผ่กิมซุงครับ ถึงแม้จะไม่มีน้ำเป็นระยะเวลา1เดือนแล้วนะ1เดือนครับที่ไม่มีน้ำครับ เทวดาดูแลนะครับแปลงนี้ครับนู่นแหละครับ ต้นนี้ก็ไม่สวยเลยนะไผ่กิมซุงฮะยังไม่มีการแตกหน่อหรือว่าแตกแขนงนะฮะนี่ฮะ ตามธรรมชาติจะให้มันสวยทุกต้นก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับนี่ฮะต้นนี้ก็ไม่สวยเลยนะมาดูต้นยางนานะครับยางนาหลังจากไม่มีฝนตก1 เดือนเต็มพอดีเลยนะฮะหมอเก่งนับได้ฝนตกวันที่สุดท้ายวันที่27 ตุลาคมนะฮะวันนี้วันที่28 พฤศจิกายนแล้วครับครบ1 เดือนนะฮะมาดู พืชต้นยางนาหมอเก่งที่ปลูกไว้นะไม่ได้น้ำฝนมา1 เดือนครับดินก็เริ่มที่จะแข็งแล้วนะฮะ ข้อดีของช่วงที่ไม่มีฝนตกก็คือนี่ฮะหญ้าไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ หมอเก่งดายหญ้าครั้งเดียวก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องมาดายหลายครั้งนะฮะ ก็โอเคครับใบก็กำลังที่จะแตกยอดนะฮะต้นนี้ครับมาดูต้นอื่นที่ครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างครับ ก็ นี่ฮะตามสภาพเลยนะฮะที่เห็นนะครับนี่ครับ ยางนานะฮะอายุ5 เดือนครึ่งนะฮะหลังจากไม่ได้รับน้ำฝนมาเป็นระยะเวลา1 เดือนนะฮะแปลงนี้แปลงเทวดานะฮะหมอเก่งให้เทวดาดูแลครับอันนี้คือสภาพต้นยางนาก็มาดูต้นแดงนะฮะหลังจากไม่ได้รับน้ำมาระยะเวลา1 เดือนนะฮะลักษณะของต้นแดงนะครับ นี่ฮะเง่าโคน เริ่มเท่านิ้วก้อยแล้วฮะอายุ5 เดือนครึ่งนะฮะนี่ฮะ ผ่านพ้นฤดูฝนไปแล้วเข้าสู่ฤดูหนาวนะไม่มีฝนมาระยะเวลา1 เดือนเลยครับ ต้นนี้ก็ต้นไม่ตายนะครับ นี่ฮะตามมาเก่งมาเลยครับมาดูต้นแดงนะครับว่าสภาพเป็นไงบ้างนะครับ หลังจากไม่มีน้ำฝนมาระยะเวลา1 เดือนนะฮะ ข้อดีของนี้ก็คือวัชพืชครับเรากำจัดแค่ครั้งเดียวก็จบแล้วครับ นี่ครับ ต่อไปก็ รอการเติบโตนะครับต้นแดงต้นนี้ฮะใบเหี่ยวนิดนึงนะครับต้นนี้ครับ มาดูอีกต้นสิครับเป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับต้นแดงนะครับ ต้นก็เท่าเนี่ยครึ่งนิ้วก้อยแล้วนะฮะต้นแดงครับอายุ5 เดือนครึ่งนะฮะ ก็ ถือว่าพอใจนะฮะต้นแดงต้นนี้ก็กำลังที่จะแตกยอดสวยงามมากเลยนะฮะต้นแดงต้นนี้ครับ โอ้โหต้นนี้ต้นแดงจริงๆด้วยครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ ใบสีแดงครับเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ทราบว่ามันจะตายหรืออะไรครับนี่ฮะต้นแดงสมชื่อจริงๆครับ นี่นะครับอันนี้คือต้นแดงนะฮะต้นแดงที่ กำลังจะตายครับเพราะว่ากลายเป็นสีแดงไปแล้วครับหรือว่าจะรอดไหมครับไม่ทราบสาเหตุนะฮะ แต่ต้นข้างๆนี้ก็กำลังที่จะแตกยอด ใบใหม่นะครับต้นแดงครับ นี่ฮะลักษณะของใบนะครับจะแตกยอดครับหน้าหนาวอีกต้นหนึ่งนะครับต้นแดงครับนี่ฮะ ทรงพุ่มนะครับนี่ครับหมอเก่งยังไม่ได้เด็ดแขนงออกนะครับรอให้มันโตกว่านี้ค่อยตกแต่งกิ่งด้านข้างนะครับเพราะเราจะให้มันลำต้นมันตรงนะครับนี่ฮะต้นแดงครับ มาดูต้นพยุงกันบ้างนะครับพยุงอายุ5 เดือนครึ่งนะฮะหลังจากไม่ได้รับน้ำฝนเป็นระยะเวลา1 เดือนนะฮะว่าการเติบโตเป็นยังไงบ้างนะครับ หมอเก่งเห็นแล้วก็ชื่นใจนะฮะมีการแตกใบอ่อนด้วยนะครับนี่ฮะ ลักษณะของลำต้น ก็ ครึ่งนิ้วก้อยแล้วนะฮะอายุ5 เดือนครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นใหม่ที่เป็นยังไงบ้างครับ นี่ฮะแถวนี้ก็เป็นต้นพยุงทั้งหมดเลยนะฮะ ต้นพยุงก็เสียอย่างเดียวก็คือนี่ฮะลำต้นมันจะไม่ตรงนะครับมันแตกกิ่งก้านแน่นอนอันนี้เดี๋ยวค่อยโตกว่านี้เดี๋ยวหมอเก่งค่อยจะมาจัดทรงให้มันเป็นทรง ตรงพุ่งขึ้นไปเลยนะฮะเราจะได้บริหารจัดการได้ง่ายนะฮะ นี่ฮะ ต้นพยุงครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะพยุงครับ ครึ่งนิ้วก้อยแล้วนะฮะลำต้นครับ นี่ฮะสูงกว่าหัวเข่าแล้วครับ อีก3ต้นตรงนี้ครับพยุงครับพยุงพยุง นี่ฮะ อีกต้นหนึ่งก็ตรงนี้นะฮะพยุงครับ การเติบโตก็หมอเก่งก็พอใจครับนี่ฮะมันจะแตกออก ทรงเป็นทรงแบบนี้ฮะด้านข้างทรงพุ่มแบบนี้เลยเราต้องให้มันตรงๆแบบนี้ ต้นจะได้สวยงามท้ายที่ต้นน้อยหนาจำนวน50ต้นนะครับหมอเก่งปลูกไว้โดยไม่มีระบบน้ำนะครับใบจากที่เขียวๆก็เริ่มที่จะเหลืองแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีน้ำเลยนะฮะนี่ฮะลักษณะของปุ๋ยขี้วัวนะหมอเก่งทำการกบโคนไว้นะครับ นี่ฮะ ได้หญ้าเป็นแหวกๆแบบนี้ครับด้านข้างก็หญ้ารกเลยนะฮะนี่ฮะอายุ5 เดือนครึ่งเหมือนกันนะฮะ ต้นน้อยหนาครับนี่ฮะ ต้นดูสมๆแล้วนะครับ ไม่มีน้ำ1 เดือนนะฮะต้นน้อยหนานี้หมอเก่งก็ปลูกพันธุ์มาตั้งแต่เด็กนะครับเพราะเคยปลูกน้อยหนามานะครับ ก็เลยเลือกพืชที่ว่าจะทนแล้งเทวดาดูแลได้ก็เลยปลูกน้อยหนาไปนะ เรามาติดตามกันต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะที่ติดตามช่องหมอเก่ง Channel ขอบคุณครับ